ที่เขาให้มาก็คือเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จและสุขสันต์วันเกิดเก๋จากพี่หมูพี่กุ้งน้องหน่อยน้องจุ๊บมดก้อยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับนักเขียนนะครับ คุณพี่เก๋นะครับ ในหัวข้อฟันเฟืองเรืองปัญญานะครับ
ชื่อเล่นชื่อเก๋นะคะ Pornpen Dararat ค่ะตอนนี้เป็นนักเขียนอิสระก็คือแต่งนิยายบ้างแล้วก็แต่งพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มแรกในชีวิตแล้ววันนี้นะคะก็รู้สึกว่าการใช้นามปากกาฟันเฟืองเรืองปัญญาอยากให้มีคนรู้จักก็เลยทำให้มีงานวันนี้เกิดขึ้นค่ะ
โอเคครับก็คือเป็นที่มาของการที่จะแบบ เปิดตัวในนามปากกานี้ให้กับทุกคนได้รู้จักนะครับ เท่าที่ทราบมาเนี่ยพี่เก๋มีอีกนามปากกาหนึ่งอันนี้พอจะทราบอธิบายได้ไหมครับเป็น นามปากกาอะไรครับนิว
นิวนารดาค่ะ
ตัวนิวนาราดาเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดฟันเฟืองเรืองปัญญาในครั้งนี้ขึ้นมาเนาะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดมีการเขียนหนังสือมีการแต่งนิยายเพื่อจะบอกเล่าประสบการณ์ต่างๆในชีวิตแต่นี้มาพูดถึงตัวหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าครับตัวหนังสือเล่มนี้ครับพี่เก๋มีแรงบันดาลใจอะไรบ้างที่จะแต่งหนังสือฉบับนี้ขึ้นมา
ค่ะ เราควรจะสร้างอะไรไหมบนโลกใบนี้ให้มันมีหนังสือซึ่งเป็นสิ่งที่เราถ่ายทอดมาจากความรู้สึกเราหรือความรู้สึกนึกคิด โดยที่เป็นสิ่งที่เรารู้สึกผูกพันกับงานที่ทำ ก็เลยเกิดเป็นหนังสือฟันเฟืองเล็กที่ยิ่งใหญ่โดยฟันเฟืองเรืองปัญญา จริงๆแล้วนักวิทยาศาสตร์มันก็อาจจะไม่ได้ เกี่ยวข้องกับนักเขียนเท่าไหร่ แต่ว่าโดยแท้จริงแล้วว่าถ้านักวิทยาศาสตร์ไม่คิดที่จะสื่อสาร ก็ไม่สามารถที่จะเกิดเป็นนักเขียนได้ด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะไปค้นพบการทดลองต่างๆ นักวิทยาศาสตร์จะต้องเขียนเป็นและต้องเขียนให้รู้ลึกแล้วก็รู้จริงด้วย แต่จะทำยังไงให้คนที่เขาไม่ได้เรียนทางด้านวิทยาศาสตร์ เขาเข้าใจในการทำงานวิทยาศาสตร์ ก็เลยได้เปิดเพจ ขับฟันเฟืองเล็ก ฉบับนักวิทยาศาสตร์มาด้วย เพื่อที่ว่าจะสื่อสารวิทยาศาสตร์ ก็เลยหลายคนก็เลยถามว่าเพจนี้ทำอะไร ก็เลยบอกว่าขอเป็นผู้ที่ทำหน้าที่ผู้สื่อสารวิทยาศาสตร์ละกัน งานวันนี้ก็รู้สึกว่าตอนแรกมันจะอบอุ่นนิดนึงแต่ก็รู้สึกตื่นเต้นที่แบบมีทุกคนมาให้กำลังใจขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โรงงานเขียนใน Read อะไรกับโรงงานเขียนในเว็บเด็กดีนะคะ ถ้าใครสนใจแนวแบบ Alice in Borderland อะไรอย่างนี้ แล้วแบบทำงานอยู่รู้สึกว่าเครียดแล้วอยากหาเรื่องเครียดให้ตัวเองเพิ่มนะคะ ก็สามารถแวะเข้าไป <laughs> ดูใน Read อะไรกับเด็กดีได้นะคะ ก็ชื่อผลงานวิ่งซ่อนหา I&C ค่ะ
ชื่อว่าคุณนุ่นนะคะนามปากกามูเน็ตค่ะ ซึ่งติดตามผลงานได้ที่ @munetverse นะคะ ใน Twitter แล้วก็ใน Instagram ค่ะ แล้วก็ทำพอดแคสต์ด้วย ก็จะอยู่ใน YouTube ชื่อว่าช่อง Munetopia ค่ะ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ ปรัชญา แล้วก็ศิลปะวรรณกรรมค่ะ
สวัสดีค่ะขวัญนะคะ ก็เป็นนักเขียนซีรีส์แล้วก็นักเขียนนิยายนะคะ ผลงานซีรีส์ก็จะมี 2 เรื่องที่on air ไปแล้วนะคะ คือเรื่อง Your Apple the Series เธอที่รักของฉัน แล้วก็ Dr. Mine คุณหมอน่ารักคนนี้เป็นของผม Your Apple the Series ดูได้ใน YouTube นะคะ Dr. Mine ดูได้ใน YouTube แล้วก็วิวนะคะ
เป็นนักเขียนหน้าใหม่ที่ไม่เคยเขียนงานมาเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่อะมักจะดูแต่ละคร เพราะฉะนั้น นิยายเรื่องนี้ค่ะ เป็นการดูละครล้วนๆของการที่ในนี้มีใครชอบพี่ขวัญอุสาวดีไหมคะ <laughs> ค่ะก็คือแรงบันดาลใจก็คือมาจากพี่เขา แล้วก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เขาชักชวนบอกให้ลองเขียนดู แล้วก็เลยส่งไปแล้วก็ได้มาแล้วก็มาเป็นนิยายเรื่องนี้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับก็คือมีคุณขวัญอุสา
ผลงานหนูก็จะมีพวกอันนี้ก็จะเป็นปกนิยายค่ะสองเรื่องแล้วก็อันนี้จะเป็น Give Away the Universe ค่ะ แล้วก็จะมีทำแคตตาล็อกด้วยค่ะ อันนี้ ใช่ค่ะหนูขออนุญาตแนะนำบริษัทด้วยได้ไหมคะ หนูก็บริษัทค่ะจะขายพวกเครื่องมือทางด้านห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ค่ะทั้งงานเคมีงานจุลชีววิทยาเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้คือเป็นลูกปัด handmade ที่หนูทำเองค่ะ ตอนที่หนูเรียนอยู่ปี 4 ที่พิษณุโลกค่ะ หนูได้ทำขายทาง IG แต่ว่าก็ไม่ได้จริงจังมากค่ะ แต่ว่าอยากกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งอยากทำงานที่ตัวเองชอบค่ะ ก็เลย ทำมา สนับสนุนให้พี่เก๋ด้วยค่ะ แล้วก็ ทำเป็น ของขวัญให้กับ
เหมือนปีใหม่เนาะให้กับทุกๆคนด้วยแล้วก็ที่สำคัญก็อยากจะช่วยอุดหนุนน้องนิดนึงพูด
ใช่ค่ะ
IG เต็มๆเลยนะคะ
ชื่อ IG เป็น wonder.top_ ค่ะ สามารถติดตามได้ทาง IG ได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับเดี๋ยวเราทิ้งตัว
ขอบคุณนะคะ
IG
คือเรื่องแรกเนี่ยวิทยาฟากฟ้าแห่งรักเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ ตอนที่ไปเรียนกับ TK นะคะ ตอนนี้อยู่ในห้องส่งของ TK แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยก็คือสมัครสมาชิกของ TK ได้เลยนะคะ เรื่องต่อมาคุณแม่ฉบับกระเป๋าแบรนด์เนมเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคะวิทยาเนี่ยก็เป็นแบบ over fantasy มากนะคะของมนุษย์มีปีกนะคะ ก็สามารถติดตามที่ Read อะไรเป็นหลักนะคะ ในนามปากกาว่านาเวียค่ะ แล้วก็จะมีผลงานอื่นที่เป็นแบบ Princess of Love เป็นซีรีส์จักรวาลเดียวกันนะคะ เดี๋ยวรอติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
นามปากกาจะมีสองนามปากกาค่ะซานหอยเล็กสำหรับงานพวกแนวยุทธภพค่ะกับเมคอนที่จะเป็นแนวอื่นค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็น5เรื่องที่ลงใน Read อะไรหมดแล้วค่ะเรื่องปีศาจอูฉิงนี่จะเป็นแนวกำลังภายในสืบสวน BL เป็นเกี่ยวกับนักสืบที่ตามล่าฆาตกรที่เขาตามล้างแค้นให้กับพี่สาวแล้วทีเนี้ย เรื่องปีศาจอูฉิงนี่คือเหมาะสำหรับคนที่ อยากอ่านอะไรแบบลุ้นระทึกเพราะว่าฉากต่อสู้ฉากบู๊เลือดสาดสุดๆครับผมเรื่องนี้คือแบบโหดมากแบบสนุกมาก